เหมือนขาดความอบอุ่นขาดคน support ที่เราเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่บางทีก็แอบร้องไห้คนเดียวไม่ให้ใครรู้ หนูเข้ามาทำ ทู บี ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ มีกำลังใจ สิ่งที่เตยไม่เคยทำเตยก็ได้ทำ ความมั่นใจของเตยก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ รู้สึกมั่นใจกับตัวเอง สวัสดีค่ะ ใบเตยค่ะ นางสาววิลาวัณย์ พาวงศ์กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีหนึ่งค่ะ ตอนนี้หนูก็ได้เป็นเหรัญญิกของชมรม ทู บี ค่ะ ตอนเด็กๆหนูอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ พอตอนที่หนูกำลังจะขึ้นม สอง แม่ก็เริ่มป่วยค่ะ หนูสนิทกับแม่มากค่ะ เวลามีปัญหาอะไรแม่ก็จะคอยแก้ปัญหาให้ทุกอย่าง คอยคุยกับเราอยู่เป็นเพื่อนเราค่ะ ไม่ทำให้เหงา แม่ก็ป่วยได้ประมาณหนึ่งเดือน ก็ได้นำแม่ส่งโรงพยาบาลค่ะ คุณหมอถามว่าจะให้ยื้อแม่ไว้หรือจะปล่อยให้แม่เสียชีวิตเลย หนูก็เลือกที่จะปล่อยไม่อยากทรมานแม่ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกเฟลกับชีวิตมากค่ะ ไม่อยากเอาอะไรเลย เรียนก็ไม่อยากเรียน มันแย่มากค่ะ จนหนูจะเป็นซึมเศร้าเลยค่ะ แล้วพอสองปีมาหลังจากที่แม่เสีย พ่อของหนูก็ได้มีแฟนใหม่ แล้วก็ได้ไปอยู่กับแฟนใหม่ค่ะ ซึ่งหนูเสียใจมาก มันเป็นความรู้สึกที่บางทีก็แอบร้องไห้คนเดียวไม่ให้ใครรู้
สำหรับเตยนะคะเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักร่าเริงแจ่มใสค่ะทีนี้ช่วงที่คุณแม่ได้เสียก็กลายเป็นเด็กที่มีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับเด็กที่เป็นโรคซึมเศร้าค่ะเก็บตัวเงียบจะไม่ค่อยคุยกับเพื่อนๆคุณครูต้องใช้วิกฤตในตอนนั้นค่ะดึงเขาออกมาจากจุดนั้นให้ได้ก็เลยชวนเขาแนะนำเตยเข้ามาในที่ชมรม TO BE NUMBER ONE
หนูได้เล่าเรื่องชีวิตให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนก็มาคุยกับคุณโนค่ะ แล้วคุณโนก็ได้ชวนเข้ามาในทำ ทู บี กับคุณครูค่ะ พอเข้ามา ทู บี ค่ะ คุณครูเขาสนใจให้ไปช่วยนำเสนอในเรื่องโครงงานค่ะ ให้ไปทำโครงงานเรื่องขลุ่ยไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการทำเครื่องดนตรี แล้วก็เล่นเครื่องดนตรีชนิดแรกเลยค่ะ
ในจุดนั้นก็ให้เขาได้เริ่มก็ปรากฏว่าเขาทำได้ก็เลยอ่ะลองเปลี่ยนงานให้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นให้เป็นนักเรียนที่เป็นตัวแทนในการนำเสนอค่ะพอเตยได้มาทดลองในการที่จะเป็นทีมนำเสนอก็ปรากฏว่าเขาก็ทำได้ค่ะ
เตยเป็นตัวแทนนำเสนอแล้วก็เป็นแกนนำใน ทู บี ค่ะ เตยได้ขึ้นนำเสนอที่กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นเวทีแรก แล้วก็ผลที่ไปเมืองทองวันนั้นมันก็ผ่านมาค่ะ ลุล่วงได้ดี เตยนึกว่าเตยจะไม่ผ่านเพราะว่าเตยกลัวค่ะ เวทีแรกเตยเก่งมาก แต่ก็ผ่านมาได้เตยดีใจมากค่ะ เวทีที่สองเตยได้นำเสนออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ ไม่เคยไป เป็นอะไรที่เปิดกว้าง อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นค่ะ ยังมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่รู้ แต่เราก็ได้รู้ในวันนั้นค่ะ ได้เจอเพื่อน ทู บี ทั้งประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะคนเหนือคนใต้ก็ได้พูดคุยกับเขาหมดเลยค่ะ ได้เพื่อนมากเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณโนอาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูที่ปรึกษาชมรมจ้า
พอเตยเข้ามาทำงานที่ TO BE NUMBER ONE นะคะ ก็รู้สึกว่าจากที่เขาไม่ค่อยพูดพฤติกรรมที่เขาแสดงกับครูกับเพื่อนๆกับน้องๆ เป็นมิตรไมตรีดี ซึ่งทำให้คนรอบข้างได้รู้ว่าเตยไม่ใช่คนที่จะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเตยชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรานะคะ ก็ยังจะคอย support ทุกๆคนและก็เตยค่ะ
เตยได้รับความรู้เตยได้รับโอกาสดีๆ ในสิ่งที่เตยไม่เคยทำเตยก็ได้ทำในที่ที่เตยไม่เคยไปเตยก็ได้ไป ได้ไปพบปะกับผู้คน ความมั่นใจของเตยก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ รู้สึกมั่นใจกับตัวเอง อยากจะบอกว่าทุกปัญหาย่อมมีโอกาสเสมอ และมีทางออก ถ้าใครยังคิดอะไรไม่ออกก็ลองมาชมรม TO BE NUMBER ONE นะคะ ทู บี มีอะไรเยอะแยะ ทำให้อนาคตของเราสดใสได้ค่ะ